รอบพุงเกินก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้น 2-3 เท่านะครับ ข่าวดีคือเรารู้ทันและป้องกันได้ครับ ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นเบาหวานมากกว่า 6 ล้านคน ความดันโลหิตสูงมากกว่า 13 ล้านคน และสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของประชากรไทยคือโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ และงานวิจัยก็ชี้ชัดว่าคนที่รอบพุงเกิน หรือคนอ้วนพุงใหญ่ มีโอกาสเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และมีโอกาสเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 2 เท่าจากคนปกตินะครับ เช็คด่วนเลยครับ ถ้าเป็นผู้ชายไม่ควรเกิน 90 เซนติเมตร และถ้าเป็นผู้หญิงไม่ควรเกิน 80 เซนติเมตรนะครับ ปรับรอบพุง ซึ่งถ้าวันนี้ใครเริ่มพุงใหญ่พุงเกิน ปรับพฤติกรรม 3 เรื่องง่ายๆดังนี้ครับ 1. ปรับอาหาร ลดหวาน ลดมัน และลดเค็มนะครับ เพิ่มผักและผลไม้ให้ได้ 400 กรัมต่อวันครับ ทานคาร์บเชิงซ้อน หรือแป้งไม่ขัดสีครับ เลือกทานไขมันดี เช่น ไขมันในปลา ถั่ว และอะโวคาโดนะครับ ขยับร่างกายสม่ำเสมอ 7,000 ถึง 19,000 ต่อวันครับ หรือขยับร่างกายทุกๆ 1-2 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมจัดการความเครียด นอนให้ได้อย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมงอย่างมีคุณภาพครับ อ้วนและพุงเกินไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างอีกต่อไปครับ แต่เป็นเรื่องของความเสี่ยงต่อการเป็น NCD เริ่มปรับพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นและห่างไกล NCD ครับ